สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากๆ จากข้อมูลที่ได้มานะคะ เป็นเรื่องดาวองค์เกณฑ์ในโหราศาสตร์ไทยค่ะ เห็นอาจารย์ศรรวสาบอกว่าดาวชุดนี้เนี่ย สัมพันธ์กับเรื่องวาสนาโดยตรงเลยนะคะ
ครับ เป็นเรื่องศักยภาพในดวงชะตาเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ แนวคิดหลักๆ เลยก็คือ ดาวองค์เกณฑ์เหมือนเป็นตัวบอกโอกาสว่าจะยกระดับฐานะได้ไหมจากจุดเดิมที่เป็นอยู่ เขาถึงเปรียบว่าไพร่จะได้เป็นนายนะคะ ซึ่งสมัยก่อนนี้ถ้าผู้ชายไม่มีดาวชุดนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยทำงานหนักแต่ไม่ค่อยก้าวหน้า ส่วนผู้หญิงก็อาจจะต้องพึ่งสามีเป็นหลัก แต่ถ้ามีดาวนี้นะคะ ชีวิตก็เหมือนมีแรงส่ง ให้ดีขึ้นได้
ครับผม ถ้ามองในมุมพุทธก็อาจจะคล้ายๆ เรื่องกรรมเก่านะครับ ที่ส่งผลมาถึงปัจจุบัน เปรียบเหมือนบางคนเกิดมาเสียงดีเลย อันนี้ก็เหมือนมีพรสวรรค์มา เทียบกับคนที่อาจจะต้องฝึกเยอะหน่อย
อ๋อ แม้ว่าฝึกแล้วจะเก่งได้ แต่จุดสตาร์ตต่างกันว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นครับ
งั้นถ้ามองภาพรวม ดาวองค์เกณฑ์ก็จะเกี่ยวกับความมั่นคง อาชีพ ชื่อเสียงอะไรทำนองนี้ แต่ก็มีรายละเอียดต่างกันไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีหลายประเภทอยู่
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ประเภทแรก องค์เกณฑ์นระ เป็นยังไงคะ
ครับ องค์เกณระ จะเกิดกับคนที่ลัคนาอยู่ราศีมิถุน กัน ตุลธนู หรือกุมนะครับ ต้องมีดาวสำคัญ 3 ดวง คือ 1. อาทิตย์ 2. พฤหัส และก็ 3. ดาวเสาร์ ทั้ง 3 ดวงนี้ต้องอยู่ในราศีเดียวกับลัคนาเลยนะครับ ที่เรียกว่ากลุ่มลัคนา
กุมลัคนา
ครับ
ก็คือส่งผลต่อเจ้าตัวเต็มๆเลย
ถูกต้องครับ โบราณท่านว่าให้คุณด้าน ยศถาบรรดาศักดิ์เทียบหนาพันไร่เลยทีเดียว
โอ้โหหนาพันไร่ สมัยก่อนนี้คือสูงมากนะคะ แล้วถ้าตีความสมัยนี้ล่ะคะ
สมัยนี้ก็คือคนที่ใช้ความรู้ความสามารถสติปัญญาตัวเองนี่แหละครับ สร้างชื่อเสียง สร้างฐานะ สร้างทรัพย์สินให้ตัวเองได้ อย่างในข้อมูลมีตัวอย่างนักร้องที่อาจจะไม่ได้ร้องชัดเป๊ะๆแต่ความคิดสร้างสรรค์นี่แหละทำให้ดังรวยได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แต่ก็ต้องย้ำว่าต้องครบทั้ง 3 ดวงเลยใช่ไหมคะ อาทิตย์พฤหัสเสาร์ถึงจะเต็มที่ถ้าขาดไป
ถ้าขาดไปผลก็จะลดลงครับ อาจจะไม่ถึงกับนาพันไล่ตามตำราเป๊ะ
ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ต่อไปเลยค่ะ องค์เกณฑ์อัมพุทธ
ๆครับ องค์เกณฑ์อัมพุทธอันนี้สำหรับลัคนาราศีกรกฎ มังกร แล้วก็มีน คราวนี้ใช้ดาวสี่ดวงครับ มีจันทร์ พุธ พฤหัสบดี แล้วก็ศุกร์
สี่ดวงเลยนะคะ แล้วเงื่อนไขคืออะไรคะ
เงื่อนไขคือ ทั้ง 4 ดวงเนี่ยต้องไปอยู่รวมกันที่เรือนพันธุครับ หรือภพที่ 4 จากลัคนา
อ๋อ เรือนพันธุก็คือภพที่เกี่ยวกับครอบครัว รากฐาน ความมั่นคง
ใช่ครับผม โบราณก็เทียบไว้สูงเหมือนกัน ระดับพระยาเลย
แสดงว่าเกณฑ์นี้จะเน้นเรื่องครอบครัวตระกูลเป็นหลักเลยสิคะ
ถูกต้องครับ ผลคือจะส่งเสริมความมั่นคงให้ครอบครัวตระกูลมาก ๆ เจ้าชะตาสามารถสร้างฐานะให้ดีขึ้นกว่าเดิม ค้ำจุนวงตระกูลได้ อาจจะเห็นในคนที่แบบว่าสร้างตัวได้เร็วตั้งแต่อายุน้อยๆ เพื่อดูแลครอบครัวเป็นหลัก เขาจะเน้นตรงนี้มากกว่าชื่อเสียงส่วนตัวนะครับ
น่าสนใจค่ะ ทำให้ครอบครัวมั่นคงแล้วองค์เกณฑ์ปัสสาวะล่ะคะ
ปัสสาวะนี่สำหรับลัคนาเมษพฤษภแล้วก็สิงห์ครับ
อันนี้ก็ดาวสี่ดวงเหมือนกัน
ใช่ครับสี่ดวงมีพฤหัสบดีอาทิตย์ จันทร์แล้วก็อังคาร
แล้วต้องไปอยู่ตรงไหนคะ
ทั้งหมดต้องไปอยู่ในเรือนกัมมะครับผมภพที่ 10 จากลัคนา
เรือนกัมมะ พบการงานอาชีพ สถานะทางสังคม
แม่นแล้วครับ โบราณก็เทียบศักดิ์ระดับพระยาเหมือนกัน
การที่ดาวชุดนี้ไปอยู่ในเรือนกัมมะ ผลก็คงเน้นเรื่องงานเป็นหลักเลยสิคะ
ชัดเจนครับ ส่งผลต่อเรื่องอาชีพการงานโดยตรงเลยทำให้ก้าวหน้า มั่นคง ได้ตำแหน่งดีขึ้นทำงานแล้วคนเห็นคุณค่า ได้รับการยอมรับ คือแม้ผลงานอาจจะไม่ได้โดดเด่นว้าว เหนือใครเป็นพิเศษ แต่ก็จะได้รับการยอมรับในสายงานนั้น
มีตัวอย่างไหมคะ
ๆ ในข้อมูลยกตัวอย่างดาวตลกท่านหนึ่งนะครับ ที่มาจากครอบครัวที่อาจจะไม่ได้มีฐานะ แต่สร้างตัวจนมั่นคงร่ำรวยได้จากอาชีพนักแสดงนี่แหละ
อ๋อ เข้าใจภาพเลยค่ะ ได้รับการยอมรับในวงการแล้วก็สร้างฐานะได้ สุดท้ายค่ะ องค์เกณฑ์กีดะ อันนี้เจาะจงราศีพิจิกเลย
ใช่ก็เฉพาะลัคนาพิจิกเท่านั้น แล้วก็ใช้ดาวแค่2ดวงเอง คืออังคารกับราหู
แค่สองดวง แต่เป็นอังคารกับราหู แล้วต้องอยู่ที่ไหนคะ
ต้องอยู่ในเรือนปัตตนิครับ ภพที่ 7 จากลัคนา ภพเกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วน
อังคารกับราหูในเรือนคู่ครอง น่าจะเข้มข้นน่าดู ผลเป็นยังไงคะเนี่ย
ผลคือเจ้าชะตาจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคู่ครอง หรือหุ้นส่วนเป็นหลักเลยครับ แม้บางทีแบบว่า เจ้าตัวเองอาจจะไม่ได้ทำอะไรมาก หรืออาจจะมีข้อบกพร่องบ้าง แต่คู่ครองหรือหุ้นส่วนนี้แหละ จะมาช่วยส่งเสริม ช่วยรักษาฐานะไม่ให้ตกต่ำกว่าเดิม หรือต่ำกว่าฐานะเดิมของตระกูลได้
อืม พอฟังครบทั้ง 4 แบบก็เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ว่าองค์เกณฑ์แต่ละแบบเหมือนชี้ทางความสำเร็จ หรือความมั่นคงในมุมที่ต่างกันไป ทั้งจากตัวเอง ครอบครัว การงานหรือว่าจากคู่ครอง
ครับผม แต่ก็มีประเด็นสำคัญที่ต้องทราบไว้นะครับ จากแหล่งข้อมูลก็ย้ำมาเหมือนกัน คือหลักเกณฑ์องค์เกณฑ์เนี่ย จริง ๆ แล้วก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่พอสมควรนะครับ
เอ้าเหรอคะทำไมล่ะคะ
เพราะเป็นหลักที่เหมือนจะเพิ่งมาเด่นชัดในยุครัตนโกสินทร์นี่เอง ข้อมูลดั้งเดิมจริง ๆ มีน้อยมาก ว่ากันว่ามีแค่กลอนสี่บรรทัดเองครับ
โห แค่นั้นเองเหรอคะ
ครับทำให้การตีความการพิสูจน์ผล ก็ยังต้องอาศัยการเก็บสถิติทดสอบกันไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกสาเหตุที่ไม่ค่อยแพร่หลายนัก อาจจะเพราะว่าผู้ศึกษาบางคน พอเปิดดวงตัวเองไม่เจอองค์เกณฑ์ ก็อาจจะท้อใจไปเลย
อ๋อ หรือบางทีเห็นคนมีดาว แต่ชีวิตไม่เห็นเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ ก็สงสัยกันไป ซึ่งอาจเป็นเพราะว่ายังไม่ได้ดูปัจจัยอื่นประกอบ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญอย่างเรือนชะตา เรือนชะตาทั้งหมดเนี่ยมันบอกวิถีชีวิตโดยรวม ซึ่งเราต้องแยกวาสนาจากองค์เกณฑ์ออกจากภาพรวมวิถีชีวิตตรงนี้ให้ได้ก่อนครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากเลยค่ะ เพราะถ้าการเข้าใจวิถีชีวิตทั้งหมดจากเรือนชะตามาสำคัญ ควบคู่ไปกับการดูวาสนาจากองค์เกณฑ์ การที่เราอาจจะไปโฟกัสแค่เรื่องวาสนาจากองค์เกณฑ์อย่างเดียว มันอาจจะให้ภาพที่ไม่ครบถ้วนหรือเปล่าคะ เมื่อเทียบกับการพยายามเข้าใจภาพรวมการเดินทางทั้งหมดที่ดวงชะตาบอกไว้
ครับผม ก็น่าจะเป็นคำถามที่ชวนให้เราได้คิดต่อกันไปนะครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจมาก ๆสำหรับการเจาะลึกเรื่องดาวองค์เกณฑ์ในวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ